ปาด ใหญ่ก็ใหญ่โพดอีหลอกอีไล่ก็ได้ ตาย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  ลองดูท่านผู้ชม เห็นบ่ครับ มันอีหลอกอีไล่เลยเด้อส่งนี่บ่าวกึมกับบ่หูบ่แน่ใจเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่หูพื้นใหญ่ซะเหลือเกิน ลองดูบ่าวกึม บ่าวกึมยื่นมือยังบ่ยังบ่ฮอดบ่ฮอดสุดพื้นเลยครับ โอ้ ต้นเดียวลำเดียว แกงอิ่มเลยเหรอครับนี่ เพิ่งเพิ่นนี่ยัง อีหลอกอีหยัง อีหลอกนางงัวนางข้วยบ่เฮือนใดเนาะครับเนาะ โอ้น้ำเด้อ แต่ว่ายังอ่อนๆอยู่เลยครับถ้าแม่นแกงกินได้แล้วครับนี่ แกงอิ่มเลยละมั้งนี่ ปอกเปลือกซอยๆเนาะครับเนาะโอ้โหโห ใหญ่ก็ใหญ่โพดเจ้าก็ได้ โพดโพคักแน่ เอาไว้นี่ละ ให้สวยๆงามๆอยู่นี่ละเกิดอยู่เทิงโพ้นอีกต่างหาก สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ วันนี้หลังจากที่บ่าวกึมไปส่งแมงจีนูนให้ลูกค้าเนาะครับเนาะ ทั้งลูกค้าทั้ง เอฟ ซี นั่นแหละเพราะว่าคนที่ซื้อคนที่สั่งซื้อแมงบ่าวกึมส่วนมากก็ที่มาจาก เอฟ ซี จากช่อง YouTube แน่เนาะครับเนาะเพราะว่าบ่าวกึมลงขายทั้งเพจเออบ่าวกึมก็บอกเพื่อนไว้ดอกว่าถ้าผู้ใดสนใจ สิซื้อขายสินค้าใดที่บ่าวกึมลงขายเนาะครับเนาะก็ให้ สอบถามรายละเอียดมาทางเพจเนาะครับเนาะ หลังจากที่ส่งแล้วเรียบร้อยบ่าวกึมก็เลยแวะป่าครับป่านี่เป็นป่าอีกระพุกนะครับเด้อหรือว่าป่าต้นบุกหลายป่านี่ แต่ว่าพื้นจักสีออกหรือยังหรือยังบอกเดี๋ยวบ่าวกึมสิพาไปเบิ่งครับส่วนนี้บ่าวกึมเขามากับพ่อพอดี แถวบ้าน พี่น้องท่านผู้ชมมีบ่ครับถ้ามีเอิ้นอีหยังคอมเมนต์บอกบ่าวกึมได้เด้อครับเด้อ แถวบ้านบ่าวกึมก็สิเอิ้นว่า อีหลอกเนาะครับเนาะแต่ว่าอีหลอกก็สิต้นบ่ใหญ่ปานนี้ดอกอีหลอกอีไล่ประมาณนี้เนาะครับเนาะถ้าต้นใหญ่ๆสิก็สิเอิ้นประมาณ เอิ้นประมาณว่าอีไล่นั่นล่ะ แต่หลักๆรวมๆแล้วก็เอิ้นอีหลอกอะไรเนาะครับเนาะแล้วอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งวิธีการแกงก็แกงคือกันเนาะครับเนาะแกงคือกัน เทคนิคการแกง อีหลอกอีไล่อีพุก ต้นบอนนางหวานหมู่นี่สูตรการแกงแกงคือกันเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดแกงบ่เป็นสิขั้นครับผมอันนี้เรื่องจริง อันนี้อันนี้ก็แกงได้ครับนี่อันนี้ก็อีไล่อีหลอกแกงคือกันนั่นแหละคือบ่าวกึมว่านั่นแหละเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งพาเข้าไปเบิ่ง อีกระพุกเนาะครับเนาะสิออกคือบ่ออกเดี๋ยวบ่าวกึมสิถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับผม นี่คือดอกต้นอีกระพุกนะครับเนาะ หรือว่าดอกต้นบุก บุกคางคก ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ไอ้ยังออกมาท่านหลายครับออกก็มีแต่ต้นนิดหน่อย บ่เป็นตาตัดไปแกงหน้าเนาะครับเนาะ รอให้ต้นนี้ใหญ่เพิ่นออกบ่าวกึ่มค่อยสิมาตัดใหม่ ดอกเพิ่นนี่เวลาเพิ่นออกดอกจังซี่แล้วเพิ่นก็สิเหี่ยวเด้อครับเด้อ เหี่ยวแห้งลงไปแล้วเพิ่นแท่งนอแท่งยอดขึ้นมาใหม่แล้วครับค่อยสิกลายเป็นต้นบัดนี้ค่อยสิเกิดเป็นต้นอีกระบุกเนาะครับเนาะต้นแห้งเพิ่นไอ้ไอ้ดอกดอกจังซี่หลังจากที่เพิ่นเหี่ยวลงไปเพิ่นสิเป็นช่วงไหนบ่าวกึ่มสิถ่ายให้เบิ่ง เป็นขั้นตอนไปก็แล้วกันเนาะครับเนาะ หลังจากที่เพิ่นเป็นดอก งดงามขึ้นมาเนาะครับเนาะ ภายหลังเพิ่นก็สิเหี่ยวเต็บเสบจังซี่ครับผม เหี่ยวแห้งแก่แดจังซี่ละนี่ นี่ครับ ข้างใต้เพิ่นสิมีหัวอยู่เด้อครับเด้อ เป็นดอกแล้วก็ดอกเหี่ยว บัดนี้สิขึ้นเป็นต้นครับผมต้นเพิ่นสิขึ้นเป็น ยอดเป็นนอขึ้นมาไปมาขึ้นสิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับผม ไอ้ กระบุกเนาะครับเนาะหลังจากที่ เพิ่นเป็นดอกที่บ่าวกึ่มถ่ายเบิ่งก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะเป็นดอกแล้วก็ดอกเหี่ยว หลังจากดอกเหี่ยวเพิ่นสินี่ครับนี่ดอกที่คือดอกที่เพิ่นเหี่ยวคือบ่าวกึ่มว่าครับ เป็นดอกแล้วก็ดอกเหี่ยว เพิ่นสิขึ้นเป็นต้นไม้เฮาได้ต้มได้แกงก็สิเป็นลักษณะนี้ครับนี่ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายของเพิ่นที่เพิ่นสิกลายเป็นต้นครับนี่นี่เป็นใบครับนี่ อันนี้คือพัน กำลังตุ่มๆออกใหม่ๆเนาะครับเนาะก็คืออีดอกเฮาแหละครับเพียงเพียงแต่ว่าต้นบุก เพิ่นสิใหญ่กว่าแน่ แต่นี่ก็ยังถือว่าต้นบ่ใหญ่ครับมัน ออกหลายอยู่ต้นแต่ว่าต้นซ้ำ ซ้ำนิ้วมือเนาะครับเนาะ ซ้ำนิ้วมือ ถ้าว่าสิตัดไปแกงกับพ่อใดอยู่ดอกแต่บ่าวกึ่มบ่มักต้นนี้หน่อยสิไปเอาร้อยเพิ่นออกต้นใหญ่บ่าวกึ่มค่อยสิมาตัดไปแกงเนาะครับเนาะแปลว่าต้นเดียวสองต้นแกงอิ่มแกงได้มองใหญ่เลยเนาะครับเนาะนี่ครับ คือ ต้นกระบุกนะครับเด้อบ่มีหยังดอกบ่าวกึ่มก็ได้คลิปนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาด ทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย